Preview.
ใกล้เข้ามาทุกวันแล้วสำหรับการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ในงวดนี้ล่าสุดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้เราชาวคนหัวหวยจะพาท่านไปย้อนดูสถิติหวยออกวันที่ สิบหก มีนาคมในงวดของปีก่อนๆที่ผ่านมา ตรวจเช็คดูว่ามีเลขอันไหนบ้างที่น่าสนใจ เพื่อนำมาวิเคราะห์และเปรียบเทียบเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวย หากท่านพร้อมแล้วมาดูกัน ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่หนึ่งคือ หนึ่ง สาม สี่ เก้า หนึ่ง แปด เลขท้ายสองตัวคือ สาม สอง เลขหน้าสามตัวคือ แปด เจ็ด เจ็ด และ แปด ห้า ห้า เลขท้ายสามตัวคือ เก้า เจ็ด สาม และ ศูนย์ ศูนย์ สี่ งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่หนึ่งคือ สอง เจ็ด สาม แปด หก สาม เลขท้ายสองตัวคือ เก้า สอง เลขหน้าสามตัวคือ เก้า หนึ่ง แปด และ สาม สอง สี่ เลขท้ายสามตัวคือ เก้า สี่ หนึ่ง และ หก เก้า สี่ งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่หนึ่งคือ สอง หนึ่ง แปด ห้า ห้า เก้า เลขท้ายสองตัวคือ แปด สอง เลขหน้าสามตัวคือ เจ็ด สอง ศูนย์ และ ศูนย์ หก สี่ เลขท้ายสามตัวคือ สอง ศูนย์ ห้า และ สี่ แปด เก้า งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลที่หนึ่งคือ เจ็ด สอง สี่ หก สอง แปด เลขท้ายสองตัวคือ หก สี่ เลขหน้าสามตัวคือ แปด แปด สาม และ หนึ่ง สี่ แปด เลขท้ายสามตัวคือ แปด เจ็ด เจ็ด และ หนึ่ง ห้า สี่ ทั้งหมดนี้เราได้รวบรวมผลสถิติหวยออกในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม ในงวดของปีก่อนๆที่ผ่านมา ตรวจเช็คดูรางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัว เลขหน้าสามตัว และเลขท้ายสามตัว ว่ามีเลขอันไหนบ้างที่น่าสนใจ และออกบ่อยบ้าง เพื่อให้คอหวยนักเสี่ยงโชคนำตัวเลขไปวิเคราะห์เปรียบเทียบ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อหวยลอตเตอรี่ ในงวดนี้ล่าสุด สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราขอให้คุณมีโชคลาภและถูกหวยรวยกันทั่วหน้า